สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ วันนี้มีอะไรที่สีกกอกนะคะ นี่ก็ ถือว่า เริ่มนะ เริ่มดึกแล้วนะคะ มีอะไรตรงหน้าบ้านย่าอาชินะคนเต็มเลย นะทุกคน คนเต็มเลย เกิดอะไรขึ้น เห็นว่ามีคนนะคะโวกเวกโวยวายอะไร แถวแถวหน้าบ้านย่าอาชินะ ทุกคนก็ไปดูนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อตอนนี้เห็นว่านะคะ อ่าเกลี้ยกล่อมอยู่นะคะคนที่โวกเวกโวยวายนะทุกคน
สร้างแล้วยังไงก็มา
แต่ถ้าเอาไม่อยู่จริงๆก็ต้องได้เรียกเจ้าหน้าที่นะทุกคน เนาะถ้าเอาไม่อยู่จริงๆ
เราไม่เคยเห็นหรอหมาจกยิงในช้างมันเห็นเป็น มันยานช้างได้หมาแต่มันตัวใหญ่ เราไม่เห็นหรอก
ก็อยู่ระหว่างนะคะ เกลี้ยกล่อมนะก็มี ทาง ผู้นำของหมู่บ้านเนาะ ก็ ฟังเสียงนะทุกคน
นี่แล้วมัน เรียกว่า เป็นที่เพศชาติเนาะ ลืมปรึกษาแพทย์เด้ พิสูจน์
อ่ะตอนนี้ และทุกคนก็ ไปรวมตัวอยู่ตรงนั้นนะทุกคน ก็ ไปเกลี้ยกล่อมนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโวกเวกโวยวายนะคะ เพราะอะไรนะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ช่วงหนึ่งก็สงบนะ ไปบ้างแล้วแต่ ก็ไม่รู้ว่าอะไร เกิดอะไรขึ้นก็ มีเสียงนะคะโวยวายขึ้นอีก ทางชาวบ้านแล้วก็ ทางผู้นำเนาะก็มาดูนะคะว่า เกิดอะไรขึ้น แต่ก็ช่วงนี้ยังดีที่มีไฟ สว่างเนาะ เราก็ได้มองเห็นอะไรไกลๆ
อยู่หลังคาเฟ่ไหน เรื่อง เออจะละไพ่ก่อน เออจะละไพ่ก่อน
ก็เงียบลงนะคะตอนนี้เงียบลงเนาะเพราะว่า มีหลายๆคนนะคะไปคุย ก็น่าจะสงบลง แต่ถ้าไม่สงบจริงๆก็ คงต้องเรียกนะคะ
ลูกหลานคาเฟ่ไปเลยนะ เดี๋ยวไรที่ ก็ให้ได้มาพวกแม่พวกหมอเลย เบิ่งที่ตรงนี้ไปได้เลยนะ
เดี๋ยวเบิ่งหาไปเลยเร็วหาดาวบ่อย มีลงไปเบิ่งดาว
เรื่องนี้ก็
ดาวมันเห็นดำก็เอง
โอ้ย เมื่อฟ้าแจ้งป่านนี้ มีเห็นดาวก็ยากก็จะห้ามไปบ้ายางมันก็ช่างเราเห็น เรามาโอ้คนที่จะกิน
บ่
อืมน้องเลยก็เลยว่าเขายิ่งเดียวซะเนาะ
ได้แล้วบ่
โอ้จังขนาดนั้นเลย
บ่ มันไม่ได้ห้องไหนตอนมันตกนะกระเท้ามันยากแล้วมันยังหู
ลูกมันหลงจริง มือนอน เมาแล้วก็มือนอนมันจะของมีอยู่ได้หัน ไม่มา มีแล้วเฮา ที่เรามาอย่างนะมาอย่างเจ้าหลายยวันมาพี่ เมื่อเอานางเมื่อเอานางควายเพื่อนแล้วมามาครับนางกินเขาเบิ้งเขา
มีแล้วมันมักไว้เป็นมันลังหมูป้าทั้งหมดแล้วบ่
มืดแล้ว มาเฮียนางควายเราซื้อแล้วเรา
ไม่มือนั้น
เอามาตาแหง
เป็นให้ป้าเนาะ
ทับ
มันว่าเดี๋ยวยากินแล้วฮิกินมันสู่เจ้ากินได้ไทยเขี้ยวมันข้าวอ่ะ
ทับกินอยู่มือ ว่าคำนี่ ยังนั่งแล้วเราก็มานี่แล้วเรามากินแกงไอ้เขียว
เบิ่ง
หมดแล้วไปยี่มองลื่นนะไปซ่อนใช่ปะ โรงเรียนนะ ตามไปแล้วเขาไม่ได้ไปสอน ไปสอนในโรงเรียนนี่แล้วบอกตูมไปแล้วเขาจะไปก็ได้ ดูดูพาไปแล้วแต่พูดถึงน้องน้อย
อ่ะส่วนสองสาวแล้วทุกคน
ต่อแถว เอ่มอันนี้ก็เอาไว้สีแบบนี้
วันนี้น้องมินก็มีเพื่อนมาเล่นด้วย
เอ้าเข้าไปพี่เข้าไป
ก็มีทุกวันนะพี่อิงนะพี่ต้นน้ำนะก็มาเล่นด้วยนะช่วงค่ำๆ เล่นอะไรกันลูกเล่นคนขายเหรอ
เล่นขายรองเท้า
เล่นขายรองเท้า
ใช่
อืม
ก็จะเป็นเอ่มขายอะไรก็ได้นะ
ขายอะไรก็ได้ขายอะไรมั่ง
ขายนม ตรงนี้ขายนม
มินเคยเห็นไหมหมอก มินรู้จักไหมหมอก
ไม่เคยเอะ
นั่นแหละก็ควันที่หนูมองเห็นนั่นแหละ โอ้ อ้าวอ้าวโอ้ นี่หมอกลงเยอะมากทุกคน โอ้แทบจะมองไม่เห็นหมู่บ้านนะ น่าจะเป็นหมอกฝนนะอันนี้ เพราะว่ามองไม่เห็นดาว สักดวง เห็นแต่หมอกเต็มเลย แต่ถ้าวันนี้ถ้าได้ไปกรีดยางก็ เหมาะมากนะ น้ำยางจะออกมากเลยถ้า หมอกลงแบบนี้นะแต่ก็เสี่ยงนะคะเสี่ยงกับฝนมากเลย เนี่ย เด็กๆก็วิ่งเล่นกันมีแสงไฟสว่าง แต่ช่วงนี้ก็มันดึกแล้วนะมันก็ไม่มี รถนะคะวิ่งผ่านก็สามารถเล่นได้เราก็เฝ้าระวังนะเนี่ย เราก็ไม่ได้ปล่อย โอเคค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ